พาเพื่อนๆมาดู สวนพริกกับสวนมะเขือของน้องเขานะครับ นี่ นี่คือ จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นพริกหมดเลยนะครับ ตรงนี้ครับมุมนี้ นะครับดูนะ ให้เพื่อนๆดูช้าๆเนาะนี่จะเป็นพริกหมดเลยนะครับ พวกนี้จะเป็นพริกหมดเลย นี่ครับจะเป็นพริกหมดเลยมุมนี้ มุมนี้ครับ ลูกเล็กๆนะครับ แต่ดกมากครับดูนะครับ เพื่อนๆดูนะ สังเกตดูดีๆนะครับดกมากครับลูกเล็กแต่ว่าดกมาก นะครับ เป็นพริกที่เม็ดเล็กๆนะครับ แต่ดกมากดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูดกเต็มเลยครับเนี่ยครับเขาก็จะปลูกยาว แล้วก็จะแซมด้วยมะเขือเนาะเนี่ยมะเขือนะครับ มะเขือนี่ก็จะแซมไป แต่ลูกไม่โตมากเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาเก็บไปขายเมื่อเช้านี้เยอะมาก เมื่อเช้านี้เก็บไปขายเยอะมากครับนะครับ ส่วนมะเขือนี่จะเป็นตรงนี้มะเขือจะจะอยู่ช่องระหว่างล็อกนี้ ไปจนถึงล็อกนู้นครับ อันนี้จะเป็นมะเขือทั้งหมดเลย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพริก เป็นมะเขืออีก แล้วก็เป็น เนี่ยครับตะไคร้แถวยาวเลยเห็นไหม ตะไคร้แถวยาวสวยเลยนะครับ ต้นต้นโตมากสูงมาก แล้วก็ปลอดสารเคมีเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูนะครับ ดูป่ะพาเพื่อนๆดูลูกมะเขือเนาะ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่จะเป็นมะเขือประมาณนี้ นี่ครับ คือน้องเขาเก็บไปเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ เก็บขายไปเยอะมากครับ เก็บไปเยอะมาก นะครับ ก็จะแซมไปด้วย นะครับ ก็จะแซมไปด้วยพริก นะครับ พอข้างๆนี้ก็จะเป็น กระต๊อบหลังเล็กๆน้องเขามาพักตอนกลางคืนนะครับเนี่ยเขาเขาจะนอนเลยเพราะว่ามันเป็นกลางทุ่งเลย เพราะว่าจะล้อมด้วยบ้านจัดสรรหมดเลยนะครับเนี่ยแถวนี้จะล้อมด้วยบ้านจัดสรรหมดเลย นะครับ นะครับ จะเป็นพื้นที่ปลูกผักสำหรับที่ตรงนี้เฉพาะแปลงตรงนี้เล็กๆครับนะครับ ตรงนี้ นะครับ ทุกอย่างใช้สารเคมีทุกอย่างไม่ใช้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับพาเพื่อนๆดูนะ นะครับพาเพื่อนไปดูแปลงฝั่งทางนี้มาดูพริก เพื่อนๆดูพริกความดกของพริกเนาะ คือต้นเล็กก็จริงแต่ว่า คือเป็นพริกที่ดกมากครับ ดูนะครับ ดูเพื่อนๆดูใกล้ๆนะ ผมให้เพื่อนๆดูความดกของพริก เม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ ดกมากนะครับ คือถ้ากรณีถ้าสุกพร้อมกันนี่ พูดถึงเก็บนี่ คนเก็บนี่เหนื่อยครับ เหนื่อยเลย เพราะว่ามันดกจริงๆครับเนี่ยเพื่อนๆดูพริก นี่ครับ เพื่อนดูพริกเนี่ย นี่ครับ ดกจริงๆครับเนี่ย ดูเลยครับ นี่ ครับไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลยนะครับ เกษตรอินทรีย์ก็ สามารถทำให้ พืชผักพริกถั่วมะเขือเนี่ย สวยงามขนาดนี้ได้นะครับเนี่ย คนที่ปลูกก็ปลอดภัย คนที่รับประทานก็ปลอดภัยนะครับ นะครับ ได้ประโยชน์ทั้งสอง ครับผม ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ